สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ น้องมายูมินะคะมาขายกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสีชมพู นี่นะคะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีสายอยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ สาย นี่คือสาย ของมันที่อยู่ในนี้นะ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหม สวยมากเลยจะ สะพายแบบสะพายอย่างนี้หรือว่าจะสะพายอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน สวยเหมือนกันนะ สวยเหมือนกันนะ มาดูอันที่สอง นี่ค่ะอันที่สองสวยมากเป็นสีดำเป็นสีดำเนาะก็คือสวยเหมือนกันนะ ก็เอาใส่ข้างในนะคะนี่ค่ะสาย เปรียบเทียบมาเลย นี่นะคะคือสาย ของเขานะคะ ก็จะดีมากเลย เนาะ นี่นะคะจะสะพายแบบนี้นะคะสะพายแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะสะพายแบบนี้จะหยิบตังง่ายมากเลยนะคะ อันนี้ก็สวยเป็นสีดำเนาะนี่ค่ะ สีดำ อันที่สามนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้ก็คือสวยจริงนะ เป็นสีฟ้าแล้วก็มีตรงนี้ด้วย นี่นะคะ สวยมากแล้วก็มีดอกไม้ แล้วนี่นะคะจะเปิดก็หมุนแล้วก็ นี่ค่ะมันก็มีสายอีกแล้วว้าว นี่ก็คือ สวยแล้วนะ สวยแล้วนะ สวยมากเลยนะทุกคนทุกคน นี่เลยค่ะ สวยที่สุดในโลกเลย สวยมากเลยนะคะ สวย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 จริง สวยมากเลยนะอันนี้คือ ได้ใจมากเลยนะ อันสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ คือมันดีจริงๆอะคนมันดีจริงๆอะนอกจากเป็นกระเป๋าแล้วนะคะ เราก็ต้องเปิดตรงนี้ด้วย สายใส่ข้างในนะ นี่ค่ะสายสวยสวยสวย สวยมากเลยนะทุกคนอันก็ สวยเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือสวยเหมือนกันนะ สวยมากเลยสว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 ย สวยมากเลยค่ะทุกคนอ่ะ สวยมากเลยนะ อย่าลืมบอก อย่าขาดมันไปได้ไม่ได้เลยนะทุกคน นี่ค่ะมันมีแบบเป็นแบบ ถืออย่างนี้ได้ด้วยนะ เป็น ถืออย่างเงี้ยถืออย่างเงี้ย นี่นะคะ แล้วก็ไปไหนก็เอานี้ไปแล้วก็ใส่ตังค์แล้วก็เปิดกระเป๋าอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกอันมีหมดนะคะ ยกเว้นอันนี้นะคะ ยกเว้นอันนี้นะคะ อันนี้นะคะไม่มีที่หิ้วเนาะแต่ยังไงก็มีที่สะพายนะ อันนี้นะคะไม่มี แต่อันนี้ก็มีค่ะทุกคน อันนี้ก็มีนะ มีคือสวยมากคืออันเนี้ยเข้ากับชุดอะคือสวยมากเลยทุกคน นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นช่องช่องมีสองช่องนะ ดีมากเลย อันสีดำก็มีค่ะทุกคนมีทุกอันเลย มีทุกอัน มีทุกอัน มีทุกอันนะ นี่ค่ะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ คือโอ้แม่เจ้าสวยมากเธอ สวยมากเลยทุกคน ใครอยากได้อันไหนนะคะ ได้สีดำสีชมพูหรือว่า สีฟ้าอันนี้ก็สวยนะคะ หรือว่าจะเป็นสีเหลืองอันนี้นะคะ สีเหลืองนะคะใครอยากได้สีใบนี้ ใครอยากได้นะคะ ใบสีใบนี้นะคะ ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะสวยมากเลยนะทุกคน เนี่ยเป็นสีดำนะคะ สวยหมดทุกอันนะคะ สวัสดีค่ะบายค่ะ